ลุงฟังออกไหมเนี่ย ฟังออกไหมภาษาเหนือ ภาษา คนไทย ฮะ บอกอะไร
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ ตรงไหนที่มันไม่ย้อนแสง
นี่นี่มุมนี้เลยมุมนี้เลย
ป้าแตน ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ติด เอ่อตัวนี้ก็ เอฟ ซี นะครับทางสุพรรณบุรีแล้วก็อุตรดิตถ์นะครับ ก็มาเยี่ยม นะครับลุงป้าแล้วครับตอนนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ นะครับตอนนี้นางลำก็ลำนะครับแก้ นะครับบวง บวงสรวงขอพรนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องหมาย ที พี สกินไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee นะครับกาแฟปรุงสำเร็จรูปนะครับสามารถชงดื่มได้เลยนะครับเพื่อสุขภาพและก็ ที พี โกโก้นะครับ ที พี โกโก้นะครับก็อันนี้ก็บำรุงสุขภาพนะครับชงดื่มได้เลยเหมือนกันนะครับซีบัคครอน พัดเบต้าโคแคนผสมน้ำนะครับน้ำธรรมดาหรือน้ำอุ่นนะครับเขย่าเขย่า ขวดนะครับน้ำไม่เกินครึ่งของครึ่งลิตรนะครับก็จะ ทำให้นะครับบำรุงร่างกายสุขภาพนะครับ แล้วก็ยังมี นะครับเจลอาบน้ำเจลล้างหน้านะครับครีมบำรุงผิวหน้า พี ที สกินนะครับ แล้วก็เซรั่มนะครับเซรั่มนี้ก็ นะครับแปดร้อยเก้าสิบ เจลอาบน้ำเจลล้างหน้าก็ สองร้อยห้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า ครีมบำรุงผิวหน้า ที พี สกินนะครับก็จะ ครีมบำรุงผิวหน้า พี ที สกินก็จะนะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับยังมีเสื้อนะครับเสื้อปาริจิตนาคราชนะครับ เสื้อปาริจิตนาคราชนี่นะครับแบบผมใส่นะครับแบบผมใส่ อันนี้ครับเสื้อปาริจิตนาคราชนะครับ แบบนี้นะครับตัวหนึ่ง นะครับสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับยังมี เสื้อ คอปกนะครับสีขาวนะครับคอปกสีขาว นะครับ ตัวหนึ่งก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับพร้อมส่งเหมือนกันนะครับสำหรับใช้ ในงานบวงสรวงแล้วก็ยังมีเสื้อแขนสั้นอีกนะครับเสื้อแขนสั้น คอปกแขนสั้นนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า อ่าแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่เคียงข้างลุงมาตลอดก็จะมีนะครับมาดีพิษนะครับ อ่ามาดีพิษ บายรัชนีลูทินแซดบายมั่งมียาสีฟันเจมเฮิบนะครับสมุนไพรวังไพรนะครับสามารถ นะครับ สามารถ สั่งซื้อสั่งหาได้นะครับที่ นะครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สองนะครับศูนย์เก้าสอง เจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกศูนย์เก้าแปดห้าหกห้าห้าสองหกหก ศูนย์หกสามสองสี่สองห้าหกสี่สี่และ ศูนย์เก้าสองสาม เก้าสอง นะครับ สี่สี่ ห้าแปดนะครับในนามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากนะครับ กดติดตามกดไลค์แชร์นะครับช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับด้วยนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ